โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมไว้ที่ช่องลุงแซมเช่นเคยนะครับผม เป็นไงบ้างครับผม สบายกันดีไหมครับ ตอนนี้ครับ หมวกที่กำลังเป็นกระแสที่สุดตอนนี้ครับ ก็คือหมวก Witch Pumpkin Hat ครับ ซึ่งหมวกนี้เนี่ย มันมีคุณสมบัติแค่ว่า Strength บวกสอง Int บวกสอง แล้วก็ เอ็ม ดี บวกสิบ ใช่ไหมครับ แต่ความจริงเนี่ย มันมีคุณสมบัติซ่อนอยู่ที่มันไม่ได้บอกเรานะครับ จริงๆผมไม่รู้หรอกแต่ผมเห็นช่องน้องมิวเขาทำนะครับ ก็เลยว่าเออหมวกเนี้ยแม่งต้องหามาใช้ เพราะว่ามันไม่ได้บอกระยะเวลาไอ้คุณสมบัติเนี่ยจะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งถ้ามันไม่ทำการยกเลิกคุณสมบัติที่ combo กับหน้ากากเนี่ย ผมว่ามันจะเป็นอุปกรณ์สวมใส่ที่น่าใช้อยู่เหมือนกันนะครับ โดยตัว Halloween Scroll นะครับ มันจะได้จากการทำ quest Halloween Event ครับ ซึ่งการทำ quest หนึ่งครั้งจะได้ Halloween Scroll สามชิ้นนะครับ ซึ่งทำได้ทุกวันนะครับ reset ตอนตีสี่แต่เราสามารถทำการ reset quest ได้เลยด้วยการใช้ Silver Wine หนึ่งเม็ดนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็เลยทำการ reset นะครับ Silver Wine ทั้งหมดนะฮะก็จะมีที่ตัว Priest ผม เก้าสิบเก้า และก็จะมีที่ตัว Assassin อีก หนึ่งร้อยห้า เม็ดนะครับ ซึ่งวันนี้เรียกว่าเปิดกันราวๆ สองร้อย ฟองนะครับ มาดูว่าเราจะได้หมวกไหมนะครับ โดยตัว Priest ครับผมจะเปิดแบบใช้ macro เปิดครับ เก้าสิบเก้า ฟองเปิดแบบรวดเดียวเลยนะครับ ส่วนตัว Assassin เนี่ยผมจะใช้การเปิดทีละ สิบ ฟองนะครับ ตามความเหมาะสมนะฮะ แต่วันนี้เราเปิดหมดแน่นอนครับ สองร้อย ฟองนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มที่ตัว Priest ก่อนเลยครับ ทำการ เอ บี สักหน่อยนะครับ เพิ่มโชคลาภนะครับขอเร่งหน่อยครับ ขอดูกางเกงนางนางฟ้าก่อนนะครับ แล้วก็กดกอเรียครับ จากนั้นก็พร้อมไหมครับ ถ้าทุกคนรอพร้อมอ้าว เอจิทีเอาไปเลย โอ้โหขัดจังหวะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปลุยกันเลย เฮ้ย มาสิ โห เฮ้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้วใช่ปะเมื่อกี้ เมื่อกี้ชื่อผมขึ้นมา ผมเห็นเฮดผมเห็นแวบๆอยู่ ผมเห็นแวบๆอยู่ มาหนึ่งอันแล้ว มาหนึ่งอันแล้ว ผมว่าไม่ทันใจผมเลยวะ ผมขอใส่แบบ เอฟ เก้า รัวๆเลยนะ อ๋อไม่ใช่ มันแหลก โอ้โห มอลอกมันแหลก ฮัลโหล <laughs> เห็นเราก็กดรัวกะว่าได้แล้ว ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ค่อยๆไป ค่อยๆไปครับ ค่อยๆรันไปครับ ค่อยๆรันไป นี่คือผลประกอบการ เก้าสิบเก้า ฟองนะครับ ก็เอาไปลองดูได้นะครับ สิ่งที่ผมได้มีเอ่อโอบล็อกสามชิ้นนะครับผม แล้วก็โห pumpkin อะไรเนี่ย pumpkin cake หลายชิ้นเหมือนกันเนาะ <laughs> ค่อนข้างดีแล้วดูไว้ด้วย ได้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เฮ้ยน้ำหนักเกิน เก้าสิบ ได้โอเปอร์บ็อกมาสองกล่องครับ ได้ field manual ได้ job อ่ะ job มาสองชิ้นครับ แล้วก็ blue กล่องไม้ผีมาหกอันนะครับ ถือว่าโอเคเลย ได้หมวกมาหนึ่งอัน เจ๋ววะเจ๋วเลย มีตังค์ป่าวะ เอ๊ะ ตัวตัวบิชอปตัวพระผมมีตังค์ป่าวะ น้ำหนักเกินอ่ะสองไม่ได้เหรอ
เมื่อกี้ชื่อผมขึ้นใช่ไหมชื่อผมขึ้นเมื่อกี้มันมีหมวกเดียวอะไรเนี่ยโอ้โหไม่มีทางเป็นหมวกอื่นหรอก อย่ามาแกล้งกันเลยนะคนดีมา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  สองได้ไหมสองได้ไหมสองได้นี่ไงแต่มาหลอกคือแหลกมากครับแหลกจนน่าตกใจเลยนะครับ
นี่ครับผมมาแล้วหนึ่งใบนะครับสำหรับตัวพีซนะครับ เก้าสิบเก้าฟองมาแล้วหนึ่งใบนะครับผมคือจะบอกว่าตัวพีซเนี่ยมันจะใช้จังหวะการกดรัวๆก็ไม่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่รัวเลยครับมัน lag มัน lag เซิร์ฟนะครับในมอลล็อกมัน lag มากนะครับเอาเรื่องว่ะอุ้ย นะครับต่อมาครับเรามาดูที่จอเอ่อ Assassin นะครับ Assassin เราจะไปทีละเท่าไหร่เดี๋ยวพีสิบฟองเหมือนที่เราคุยกันไว้แล้วกันนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาห้าฟองก่อนเอาห้าฟองก่อนเอาห้าฟองนี้ก่อนนะครับไปเลยครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าไม่มาครับต่อไปสิบฟองครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบยังไม่มาครับผม
ไป ยังไม่มาครับแปดสิบไปยี่สิบฟองครับยังไม่มาครับยังไม่มาโอ้ไม่นะไม่ไม่ไม่รอสิบฟองไม่รอสิบฟองละรัวๆรัวๆละ ผ่านไปห้าผ่านไปห้าสิบสองฟองนะครับของตัวแอดยังไม่ออกนะครับเฮ้ยมันต้องมาหน่อยนะพ่อเฮ้ย เฮ้ยบ้าจริง
เฮ้ยมาอีกแล้ว ตึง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  สดชื่นครับสดชื่น ตัวแอดก็ได้มาหนึ่งใบครับผมเฮ้ยแจ๋วว่ะแจ๋วว่ะ คืออย่างนี้ครับมันมัน ผมว่าโอกาสออกของหมวกเนี้ยคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เว้ยก็คือเนี่ยอย่างผมทำอ่ะร้อยกว่าฟองใช่ป่ะแล้วก็อย่างไอตัวไอตัวพีทอ่ะไอตัวพีทก็คือร้อยกว่าเก้าสิบเก้าฟองก็ได้มาหนึ่งใบแสดงว่าโอกาสออกจริงๆของไอตัวหมวกนะครับน่าจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังไงก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับว่าร้อยฟองคุณจะได้เหมือนผมไหมนะฮะยังไงถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม part หน้า part ไหนเราจะเปิดแลนต่อครับกด subscribe แล้วติดตาม part ต่อไปได้เลยครับผมสำหรับวันนี้อย่าลืมกินช้อนร้อนล้างกลางมือสวัสดีครับ